ไป
มื้อนี้นะคะแม่ต่ายจะเอางัวนะคะส่งไปมุกดาหารนะคะ นี่เป็นตัวแรกนะคะ เป็นแองกัสนะคะ แองกัสตัวนี้อายุประมาณเกือบ2
เอาขึ้นเลยบ่
ปีนะคะ นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นวากิวนะคะ วากิวตัวนี้ก็2 ปีกว่าๆนะคะ นะมื้อนี้จะเอาไปทั้งเบิดนะคะ4ตัวนะคะพี่น้อง
มามา
พามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ไปไกลนะคะมื้อนี้ก็เลยได้ใช้รถ
ไปขึ้นรถ
ขนไปนะคะ วากิวตัวนี้นะคะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะคะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะคะ
อันนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์สิมีโตดำวากิวน่ะที่เพิ่นสิเอาไปขุน
เพราะว่าพวกแม่ต่ายจะเลี้ยงงัวสายเนื้อเนาะ วากิวแองกัส ตัวนี้ตัวที่3นะคะ เป็นวากิวคือกันนะคะ เป็น งัววากิวอายุ9 เดือนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เอาไปเข้าขุนนะคะ พี่น้อง สำหรับสายเนื้อเนาะคือแถวบ้านแม่ต่ายบ่ค่อยมีคนเลี้ยงสายเนื้อนะคะ ก็เลยคันขายแถวบ้านเฮานะคะบ่เป็นราคานะคะสิถูกตีแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คันคือมีหม้องเอาไปจั่งซี้เนาะมันก็บ่ยากนะคะ คือตัวนี้ของแม่ต่ายเอาไป เอาเมือมุกนะคะ เพื่อที่จะไปให้เพิ่นขุนต่อนะคะ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะคะคันเป็นตัวเมียเนาะคันเป็นตัวผู้ก็เอาไปเข้าขุนนะคะ เพื่อที่แบบคันเฮาใช้งัวที่เลือดสูงนะคะ เวลาเฮาเข้าขุนนะคะ คุณภาพเนื้อก็จะดีนะคะ เวลาเฮาขายเฮาก็ได้ราคาดีนะคะ พี่น้อง เนาะ เลือกเลี้ยงงัวนะคะ วิธีการเลือกเลี้ยงงัวก็เบิ่งในพื้นที่ของเรานะคะว่า เขานิยม เลี้ยงงัวแบบใดนะคันเป็นคนที่แบบคิดต่างคือพวกแม่ต่ายนะคะ คือบ้านแม่ต่ายนะก็จะบ่ได้สนใจว่าเขาจะฮิตอันใดเนาะแต่ว่าเราก็มีจุดมุ่งหมายของเราว่าเรามีทางไปแบบนี้นะคะ คนมาเห็นหลายคนนะคะทักนะว่าคือเลี้ยงงัวจั่งซี้นะคะก็คือ เราบางเทื่อก็บ่จำเป็นต้องอธิบายนะคะว่ามันจั่งใดเนาะคือบางเทื่ออธิบายไปก็บ่ค่อยเข้าใจกันคือเก่านะคะก็เลือกที่จะเฮ็ดตาม แบบของเจ้าของนะคะ แถวบ้านแม่ต่ายส่วนมากจะฮิตกันน่ะก็จะฮิตงัวบราห์มันนะคะบ่ค่อยมีไผเลี้ยงงัวดำแบบแม่ต่ายนะ แต่ว่าก็คือแต่ละคนเฮ็ดนะคะก็จะมีเหตุผลของแต่ละคนอยู่แล้วแหละเนาะเราก็มีเหตุผลของเรานะคะก็บางเทื่อก็บ่จำเป็นต้องอธิบายให้ไผฟังให้เข้าใจก็ได้นะคะเราก็เฮ็ดไปในแนวทางของเรานะคะ เพื่อพี่น้องสนใจนะคะที่จะใช้รถในการขนงัวนะคะ
เออ
นี่เป็นเจ้าของรถเพิ่นนะคะ
พ่อเฟีย
พ่อเฟียนะคะ เพิ่นรับจ้างขนงัวนะคะ แถวละแวกกันทรลักษ์เฮานะคะ เพิ่นก็รับซื้องัวนำนะคะ แล้วก็ขนรับส่งที่เฮาซื้อไป เพิ่นก็รับส่งอยู่กิโลละ 15 บาทนะคะ ฝากเบอร์โทรนำแน่
080
080
168
168
1264
1264 นะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อโทรถามเพิ่นได้นะคะ คันมีงัวขายหรือว่าจะขนงัวนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่ต่ายสิส่งไปมุกนะคะ
ระยะทาง 250 กิโลนะคะ ก็คูณ 15 นะคะ ก็เป็น 3,750 นะคะ นะ ค่ารถก็บ่แพงนะคะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเฟียได้นะคะ นะ มื้อนี้ก็ไปค้ำไปคูณนะคะ ให้เพิ่นไปค้ำไปคูณอยู่มุกดาหารนะคะ จากศรีสะเกษไปมุกดาหารนะคะ
โชคดีนะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับชมกันนะคะ จั่งใดก็เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ